สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สู่กูสู่คน เมื่อนี้สิมาเปิดราคาควาย พิกัดบ้านหนองบัวน้อยตำบลนาดานอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวลำภู เมื่อนี้บ่าวแก๊ปเพิ่นสิเอามาจักโต เพิ่นจะเปิดจักโตแล้วเพิ่นจะเปิด ราคาหลายปานใดเดี๋ยวเฮาเข้าไปสอบถามบ่าวแก๊ปกันได้เลยครับผม สวัสดีครับบ่าวแก๊ปแนะนำตัวอีกแน่
สวัสดีครับผมบ่าวแก๊ปครับ
อ่าโดนโดนพ่อกันเท่านึงเนาะบ่าวแก๊ปมื้อนี้เอาควายมาจากตัวมื้อนี้
เอามาสองโต๊ะครับ
สองตัวแนะนำซื้อก่อนครับ
สวัสดีครับผมชื่อบ่าวแก๊ปครับอยู่บ้านหนองบัวน้อยตำบลนาด้านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ครับมื้อนี้เฮามาสองตัวเนาะ
ครับ
เป็นแม่
เป็นแม่อัน
แม่นะ
อันลูกที่สองในท้อง
เป็น
อัน ลูกแม่มันเป็นลูกของใบหยก
แม่มันเป็นลูกของใบยกบ่
แม่น
เป็นลูกของใบยกเป็น
ทายาทใบหยก
ทายาทใบยกสายเลือดใบยกเนาะ
แม่น
เอ่อเป็นลูกเป็นหลานหรือจังได
ลูก เป็นอัน ลูก
ทายาทเป็นสายเลือดเนาะ
แม่นสายเลือด
เป็นสายเลือด อ่า แม่นี่มีชื่อหรือบ่ครับ
ชื่อมีชื่อเราเอิ้นไว้ชื่ออีหยก
อีหยกเนาะ อ่า ตอนความสูงมันเท่าใดเดี๋ยววัดให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่บ่าวแก๊ป
เนอะ
ร้อย เอาเบิ่งต่ำๆไว้ร้อยสามสิบเจ็ดบวกไปครับผมร้อยสามสิบเจ็ดบวก อัน แม่นี่ ท้องมันเท่าใดครับท้องมีท้องหรือบ่ครับ
ท้องมันใกล้สิคลอดแล้วครับ
ท้องกับ
ท้อง
พ่อพันธุ์ใดไว้
ท้องพ่อพันธุ์อันคุมฝูงครับ
พอคุ้มฝูงเนาะได้จักเดือนแล้วครับ
ใกล้สิออกแล้วครับ
ใกล้สิออกได้แปดเก้าเดือนแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าหุ่นควายลูกที่สองในท้อง
อ๋อควายลูกที่สองในท้องเนาะ
แม่นครับ
ครับ อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุนี่ประมาณสี่ปีกว่าครับ
สี่ปีกว่าเนาะครับเนาะ ท้องได้เก้าเดือนแล้วแปดเก้าเดือนแล้วเนาะครับผม ครับแม่เป็นสายพันธุ์ของ
ใบหยกทายาทใบหยก
ใบยก ทายาทใบยกเนาะครับอันเป็นสายเลือดของใบยก เป็นลูกเป็นหลานนะครับ แล้ว เบิ่งอัตลักษณ์ดู โยกข้อขึ้นเลยครับ ครับเบิ่งอัตลักษณ์ครับตา ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเอิกบักเผาใหญ่เนาะครับนี่เนาะแม่นี่ เด่นชัดเลยอัตลักษณ์นะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอ่า ลำแข้งลำขาใหญ่ดีเล็บม่น ครับสวยๆงามๆเลยแม่นี่ครับเบิ่งสันใหญ่ครับนี่เบิ่งลำตัวใหญ่ดีหนาดีครับผม สันปะบูข้อปะเข็งหูใบตองสาดนะครับสันหลังใหญ่ดีครับอ่างใหญ่ดีครับผม เบื้องด้านท้ายนี่สวยๆงามๆเลยครับนี่
ลามงาม
ครับนมซีเต้าครับนี่ครับเลี้ยงลูกดีแม่นบ่บ่าวแก๊บครับนี่เบิ้งครับผม
แม่น
ครับสวยๆเลยแม่นี่ครับ อ่าใกล้สิได้กินน่องแล้วนะครับไปเอาไปก็ได้กินน่องกันง่ายๆเร็วๆเนาะครับพี่น้องครับแปดเก้าเดือนแล้วครับแม่นี่ครับรับประกันท้องแม่นบ่บ่าวแก๊บ
ครับรับประกันท้องครับ
อ่าขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
บ่ครับหางบ่ดอกครับ
หางบ่ดอก ครับผมขาบ่ทกบ่ถอนแม่นี่ครับผมสวยๆงามๆเลยครับแม่นี่ความสูงได้ร้อยสามสิบเจ็ดบวกครับ ครับ สนใจก็มาเบิ่งกับบ่าวแก๊บนะครับ
เข้ามาเบิ่งหน้าคอกเลยครับ
ตัวจริงเลยครับ มาเบิ่งตัวจริงกับบ่าวแก๊บเลยครับมื้อนี้บ่าวแก๊บมาเปิดราคาควายแม่นาง แม่งามๆเลยครับผมเปิดราคาหลายปานใดครับ
เปิดไว้ สิบหกห้าพันครับ
สิบหกห้าพันแสนหก แสนหกหมื่นห้าพันเนาะ
ครับ
ต่อรองได้แม่นบ่บ่าวแก๊บ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับบ่าวแก๊บบ้านนะครับ คุยกันมาเบิ่งตัวจริงเอาครับอยู่บ้านหนองบัวน้อยครับผม ตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมตัวที่สองเลยครับ แม่นี่นี่ซื้อว่าจังไดครับบ่าวแก๊บ
ชื่อว่าเพชรอีเพชรครับ
อีเพชรเนาะ เอ่อเราก่อเพิ่นมาจากทางไหนครับผม
อันไปเอามาแต่บ้านนาลาดครับ อันสายเพชรอุดรครับ ลูกหลานเพชรสายเพชรอุดรครับ
เป็นลูกหลานสายเพชรอุดรบ่ครับ
ครับ
ครับเนาะครับเนาะเป็นลูกหลานของสายเพชรอุดรแม่นี่สถานะในท้องมีแล้วบ่ครับ
มีแล้วแต่ว่าหังบ่ทันได้ผ่านรอบครับ
อ๋อได้จักเดือนแล้ว
ได้ประมาณ สิบเอ็ดสิบสองมื้อนี่บ่ครับ
อ๋อสิบเอ็ดสิบสองมื้อกับพ่อพันธุ์ใดไปครับ
พ่อพันธุ์ คุมฝูงครับ
พ่อพันธุ์คุ้มฝูงเนาะครับ อ่าความสูงมันเท่าไหร่ครับบ่าวแก๊บ
ร้อยสามสิบห้าครับประกันร้อย ร้อยสามสิบหกครับ ประกันความสูงครับ
ร้อยสามห้าสามหกประกันความสูงเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าได้วัดไปแล้วมันบ่บ่าวแก๊บ
ประกันความสูง ครับ
ครับนี่เบิ่งอัตลักษณ์เนาะบ่าวแก๊บเนาะ ครับเบิ่งอัตลักษณ์ตาแต้มแต้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาว
ตาแต้มเจียมจ้ำ
หัวเนาะหัวโหนก
หัวโหนก
หัวโหนกหัวโนน หัวหมอท่องนะครับสวยๆเลยแม่นี่ครับอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับ ครับเบิ่งเออบักพร้าวใหญ่ลำแข้งลำขาใหญ่ดีครับผมนี่ก็เล็บ
ห่างลาม
ใหญ่ดีครับผมนี่ครับ ขาบ่ทกบ่ถอนเนาะบ่าวแก๊บ
ห่างก็งามลามดี
หางบ่ดอกบ่
บ่ห่างบ่ดอกรับประกัน
ครับ รับประกันเนาะครับเบิ่งหมุนด้วยบ่าวแก๊บ หมุนให้พี่น้องเขาเบิ่งครับเบิ่งเดิงเบิ่งท้ายครับนี่ท้าย นะครับนี่แม่นี่ แม่นี่สิเลี้ยงลูกดีครับผมนี่แม่นี่ครับ อ่าลำตัวใหญ่ดีครับลำตัวใหญ่ยาวดีครับผม
ควายหัวก็
ได้จักปีแล้วครับ
ควายตัวนี้ได้สามปีกว่าครับ
สามปีลูกในท้องที่ใดครับบ่าวแก๊ป
ลูกในท้องนี่หัวแต่ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะครับเนาะครับเบิ่งหางนะครับ ครับเดี๋ยวนิ่งๆเดี๋ยวละนิ่งๆก่อนนะครับนี่
นี่นี่
เดี๋ยวจะถ่ายทั้งถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะครับ เบิ่งลำแข้งลำขา เอ่อเขางามครับนี่เบิ่ง
เพิ่นสิไปหา
ข้อใหญ่ครับนี่สันปะบูข้อปะเข็งเนาะครับหูใบตองสาดเนาะครับพี่น้องถ้าเห็นแล้วก็สนใจจังโทรหามาหาบ่าวแก๊ปเนาะครับเนาะ ตัวงามๆเลยพ่วงหางบักใหญ่โค้นหางใหญ่ครับนี่ครับ ท้ายนะครับท้ายบักนาวตัดนะครับพี่น้อง โอ้ใหญ่ดีครับผมเป็นเป็นเอาแม่เป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้เนาะครับแม่นี่ครับผมอ่ามาเบิ่งมาชมเอาว่าเอ่อเบิ่งตัวจริงเลยครับว่ามันเป็นรูปลักษณะใดก็มาเบิ่งเอาครับครับอ่าถ่ายเบิ่งอาจสิบ่ งามหรือบ่ ใหญ่ก็มาเบิ่งเอาครับมาเบิ่งตัวจริงเอาครับบ่าวแก๊ปนะครับอ่าเปิดราคาหลายปานใดครับบ่าวแก๊ป
เปิดไว้สิบสามครับ
เปิดไว้สิบสามครับต่อรองได้เนาะบ่าวแก๊ปเนาะ
ครับ ครับ
ครับต่อรองได้ครับประกันความสูงแม่นี่ลูกเป็นลูกหลานของสายเพชรอุดร
บ่หันผ่านรอบ
บ่ทันผ่านรอบเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งมาคุยกันกับบ่าวแก๊ปเอาเนาะครับ อยู่ที่บ้านหนองบัวน้อยคือเก่าละครับเมื่อนี้เปิดราคาควายสองตัวนะครับ งามๆเลยแม่นี่ครับ บอกเบอร์โทรอีกเนี่ยบ่าวแก๊ป
ศูนย์เก้าแปดหกสามแปดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ
ครับบ่าวแก๊ปเนาะครับมาติดต่อเบอร์นี่แหละครับผม
ครับ
ครับงามๆได้แม่นี่ครับผม อ่าสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ